นะครับสวัสดีครับทุกคนครับ หลังจากที่ใช้งานชุด ป้องกันตัวต่อนะครับก็ผมก็เจอ ปัญหานะครับจริงๆแล้วมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่าราคาค่อนข้างจะถูกนะครับ บางช่วงก็ห้าร้อยกว่าบาทบางช่วงก็อาจจะขึ้นไปเป็นหกร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับอันดับแรกที่สุดที่เจอมานะครับก็คือ ไอตัวส่วนที่ ขาตรงนี้นะครับจะ สั้นไปนิดนึงนะครับ ถ้าทำมายาวเองนี้ประมาณสักสองสามนิ้วก็น่าจะพอดีนะครับเพราะว่าตัวนี้ เดินลำบากครับแล้วก็ขึ้นต้นไม้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้อาจจะฉีก ฉีกก้อนนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็จะสั้นไปนิดนึงครับเพราะว่าการเย็บ รองเท้าติดแบบนี้ครับมัน เราต้องเผื่อมานิดนึงนะครับถึงจะเดินสบายๆนะครับ แล้วก็ อันดับที่สองนะครับก็คือ ส่วนของตัวครอบศีรษะแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างจะใหญ่ไปนะครับมันทำให้วิสัยทัศน์การมองจากข้างในครับมันขยับไปขยับมานะครับ ซึ่ง น่าจะทำให้แบบพอดีนะครับพอดีตรงนี้นะครับมัน ขยับไปไหนไม่ได้เนี่ยมันจะจะได้ วิสัยทัศน์การมองก็อาจจะดีกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรงตรงนี้นะครับใบหน้ามันจะบางทีก็โค้งแบบนี้บางทีก็ไปซ้ายไปขวานะครับเพราะว่าตรงนี้มัน มันใหญ่ไปนะครับอาจจะทำมาให้เล็กกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ เรื่อง สำคัญที่สุดนะครับสำหรับใช้งาน ชุดป้องกันตัวต่อที่มีราคาถูกในราคาหลักร้อยตัวนี้นะครับก็คือ ชุดข้างในนะครับต้อง อันนี้นะครับให้ผมอย่างที่คลิปที่ผมลงไปนะครับก็คือว่าใส่เสื้อสองชั้นกางเกงสองชั้นนะครับแล้วก็สวมหมวกไอ้โม่งใส่แว่นตานะครับแว่นตาเขาก็แถมมาให้ตรงนี้นะครับนี่ ก็เอาอยู่ครับขณะนี้ครับเพราะว่าไอ้ ชีของตัวต่อครับเป็นอันตรายต่อดวงตานะครับเป็นอาทิตย์ไม่หายนะครับ ถ้าโดนมานะครับก็ได้ใช้ได้นะครับส่วน วิธีการ ไม่ให้ขึ้นฝ้านะครับก็คือ ใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ลูบๆทั้งสองด้านครับแล้วก็เช็ดออกนะครับไม่เป็นฝ้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ให้ใส่รองข้างในครับเอาอยู่ครับไม่ไม่มีปัญหาเพราะว่า ตัวที่เขาติดมาตรงนี้ก็ค่อนข้างจะหนาอยู่พอสมควรครับก็ใส่ตัวนี้แค่อันเดียวก็ ใช้งานได้นะครับ ส่วน ตัว พี ยู แบบนี้นะครับจะมีน้ำหนักมากนะครับไม่เหมือนกับ ในส่วนของ พี อี และก็ พี วี ซี ของเขาก็ก็น่าน่าจะเบากว่านี้นะผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้ ไม่ได้